พุ่นพุ่น
กันหกล้อแล้วรถเป็นอยู่พุ่นเลยไปพุ่นมันง่าย
พุ่นของตะเป็นมันอยู่พุ่นแม่นบ่
บารถมาวะไปส่งส่งกับรถเนี่ยวะ โอ้สุดล้อนะ อะไรบอล รถขนาดอยู่รถทางแน่เนียน อยู่ฝั่งนี้
นี่รถตะแปงอยู่ฝั่งนี้
โอ้ย
นี่ปฏิบัติการด่วนนะคะปฏิบัติการ สำคัญ
ยากไม่ใช่เลย โอ้ยไม่ใช่ตอนบ่คือหรอก
ไปใช้คอยอยู่ไหนตะกี้นะ
เอามาขึ้นใส่สีรถนะ
มาส่งไป
สียอง
นี่ยังยังยังไม่ได้เล่าเหตุการณ์นะแต่ว่าให้ภาพบรรยายไปก่อนนะคะ
อาจารย์ยองก็ไปสอน ฮะอาจารย์ยองก็ไปสอน เดี๋ยวรู้ดิ
ตัวขี้บ่เคยขี้ไอ้ บ่เคยขี้ไอ้ อุ้ย ดูควานดูควาน อันนี้คือเกิดเหตุการณ์บุญส่งนะคะทุกท่าน ทำร้ายควานนะคะ แล้วก็
ควานสร้างขึ้นหลาย
<laughs> ยังว่าควานช้างเยอะมาก <laughs> ดูดู ตอนนี้ควานเตยก็อาการก็อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะคะยังไม่รู้นะคะแต่ว่าเห็นบอกว่า เจ็บตรง ขานะคะ นี่ควานมาช่วยกันเยอะมากเลยค่ะทุกท่าน แต่ว่าคนที่เข้าไปจับก็ สองคนนะคะช่วงแรกนะคะเพราะว่าถ้าไปเยอะนี่บุญส่งน่าจะตื่น ก็จานหยอง จานหยองกับควานออสนะคะเข้าไปสองคน เพราะว่าบุญส่งมีโซ่ด้วยนะคะมีโซ่ ก็ได้ครับ รวมด้วยช่วยกันนะคะทั้งทีมงาน จากบ้านตะกลางแล้วก็ทีมงาน บ้านท่าลาดด้วยนะคะ แล้วก็เราได้แม่พัง แม่พังขันเงินนะคะ มาช่วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาจะเอาขึ้นที่ก่อนไปเลยอ่ะ ขึ้นรถขึ้นแผ่นไปเลย
เออ
มันจะเอาไปพูดนั่นละ
งาน
เอาไปพูดเอาขึ้นรถคัน
แล้วก็
คำกันมีไอ้โต๊ะขึ้นฟาดบ่
รถ เป็นไงบ่โหบ่มีดอกวะบ่มีโต๊ะดอกอันนี้เอาโต๊ะมาบ่นี่
ตัวแม่นบ่หิวเขา โต๊ะบ่ เฮ้ยบักนักกล้ามทั้งหลาย
เดี๋ยวเรามาดูนะคะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะอยู่ในป่าทุกท่านไม่รู้ว่ายังไง เห็นแต่คนที่เข้าไปเริ่มต้นก็มีจานหยอง <laughs> ดีนะคะที่วันนี้เราไม่ได้เดินทางไปแห่งานนะคะ นี่ก็จะเก็บบรรยากาศให้ชมย้อนหลังนะคะตอนนี้บุญส่ง ก็สงบแล้วนะคะ เพราะว่า ควานเต้ยพามาอยู่ที่บ้านโนนสำราญนี่นานแล้ว นิสัยของเขานะถ้าได้อยู่แบบ กับป่าธรรมชาตินี่ก็จะฮึกเหิม เดี๋ยวเรารอ ให้ภารกิจเดี๋ยวรอรถก่อนนะคะเดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะคะทุกท่าน อ่ะ ต้องใส่ปลอกขาไว้ด้วยนะคะทุกท่านนี่ไม่ได้ทรมานนะคะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัย ทั้ง ควาน รถมาแล้วค่ะวันนี้ได้รถ ของ
ต้องมาเรียนกอไก่ใหม่
อ่า ควานแป่นนะคะมาทีแรกเราไม่ได้เอารถสิบล้อของเรามานะคะขับกระบะมาก่อนนะคะ แล้วก็ได้ ควานออสนะคะนี่ มาช่วยด้วยนะคะ ดูค่ะดูควาน เยอะมาก ภารกิจนี้โอ้โห ดูมันเหมือนยิ่งใหญ่มากเลยนะ <laughs> ภารกิจนี้ดูยิ่งใหญ่มาก บุญส่งเอ้ยเองนี่ ชอบสร้างวีรกรรม อ่ะขึ้นรถขึ้นรถส่งเอ้ยขับซุ้มเรา อย่ามาอยู่แถวนี้ เอออยากไปอยู่บ้านตะกลางก็ไม่บอกดีๆเนาะ
อืม ปามี่อยู่ไหนปามี่อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ข้างหลังนู้นอยู่ทางนู้นนู่น
เมื่อกี้นะ
อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่าน นี่ก็เก็บบรรยากาศให้ชมนะคะไม่ได้ไลฟ์สดให้ชมนะเพราะว่า เนาะ ถ้าแบบนี้ก็คือต้องคลิปอย่างเดียวนะทุกท่าน พลายสอน อยู่ด้านบนแล้ว วันนี้ได้เป็นควานบุญทรงนะคะวันนี้ นี่เพื่อความปลอดภัยก็คือต้องเปิดข้างไว้นะทุกท่านการที่จะจับช้างนี่ต้องเปิดข้างเพราะว่าควานที่จะไปผูกโซ่ คือจะได้ หลบทันหนีทันนะคะ เมื่อกี้ก็โทรไปถามอาการควานเต้ยแล้วเอ่อแผลได้รับแผลตรงตรงน่องนะคะ แต่ว่าลำตัวอะไรไม่มีอะไรนะคะ สักพัก เมื่อกี้กำลังทำแผลอยู่ งากับแหลมน้ำ
เลยเลยเลย เลยเลยเลย บึนไหนบึนสะใจละบึนว่าไหนสะใจละ
นั่ง
โอ้ยเราไปจะขับรถเปียบให้เมียเขาล่ะ ใส่เมียเอาไปใส่
เดี๋ยวนี้
เท้าจะขับรถนะเท้า
แต่ แต่ว่าน้ำมันเจ้าใส่หอดบ้านวะ
มาหาขึ้นเถอะมาหาขึ้นไปใส่
น้ำมันน้ำมันเฮากับ
ครับ
น้ำมันปิกอัพมันสิเมิดแหละบ่เมิดแหละ
ของผู้ใดนี่ ฮะ อืม ใช่ก็ได้ใช่
สายสอนจะนี่เราให้เราขับกระบะไปโอ้เราให้มืออาชีพอยู่
ไปไงบ่ต้องไปดอกไปไง ไปไงเอาไงมันยาวโพดนะ กูเอาแต่ดำใส่โหกไปตะโขกกับพวกละ ขอบคุณหลายๆเด้อสุขทุกคนเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ
เจ้าของสั่ง ผู้ใด
นั่งนั่งรถไป
โอ้ก็ตัวเนาะเจ้าบะ
เดี๋ยวอยากได้ไปเชิญเด้อไปเชิญ
ไปเชิญมังกรนะ
กินคนละพี่ไอ้กินละมันเละรถมันเอาใช่
อ๋อ อ่า ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะขับกระบะตามไปส่งเอ้ย เองนี่ มาสร้างวีรกรรม
มารถนี่แล้วมาน้ำสิบล้อแล้วจะไปรถ เกิดไปอัพมาดิ
โอ้โห ขอบคุณทีมงานนะคะทั้งบ้านท่าลาดทั้ง ควานออสควานแป่นควานเทนก็มาควานชาติก็มานะคะวันนี้แล้วก็ควานเม่นแล้วก็อีกหลายคนบ้านท่าลาดนะคะมากันเยอะเลยนะคะทั้ง อ่าตาเทาแล้วก็ใครไม่รู้นะคะหลายๆมากเยอะมาก นี่ก็ชมย้อนหลังแล้วกันนะคะภารกิจ อันตื่นเต้น <laughs> พลายสอน ไม่ได้ชมเลยค่ะตอนตอน อ่าพลายสอนเข้าไปจับบุญส่งเดี๋ยวต้องได้ฟังจากเรื่องเล่าพลายสอนนะกันนะคะ นะ สำหรับคลิปนี้ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ